สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำลายนะครับสำหรับเทปนี้ครับจะพาแฟนๆไปชมผลงานของพี่ชายของสองยอดมวยครับนั่นก็คือคมพยัคฆ์ แฟร์เท็กซ์ครับพี่ชายของพันพยัคฆ์และเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ยอดมวยที่แฟนๆมวยต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ สำหรับไฟนี้คมพยัคฆ์เจอกันหนักครับเพราะต้องเจอกับเกงกิ ยามาโมโต้ครับ จอมอำมหิตเจ้าถิ่นครับผู้เคยทุบเอาคะนองศึกเพื่อนร่วมค่ายของคมพยัคฆ์ชักมาแล้วเพียงแค่ยกแรกครับ รับรองว่างานนี้ไม่ง่ายสำหรับนักมวยไทยอย่างแน่นอน ก่อนชมมวยครับทางช anel ของเราปรับเปลี่ยนการนำเสนอเล็กน้อยครับโดยทางท่านผู้ชมจะได้รับชมมวยกันเลยสำหรับสมาชิกสายบวกครับไม่อยากจะไหว้ครูนานส่วนสายข้อมูลครับทางประวัติของนักมวยเราย้ายไปอยู่ในช่วงท้ายคลิปหรือแฟนๆมวยสามารถใช้โปรแกรม Timestamp ครับเลือกเอาช่วงเวลาที่ต้องการจะรับชมได้เลยครับรับรองว่าความเข้มข้นเหมือนเดิมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มากันที่ศึก AJKF Sword Fight ครับ Japan vs Thailand ครับเป็นศึกยกทีมเจอกันระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยญี่ปุ่นนะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมปี 2005 ครับตรงกับปีพ.ศ. 2548 นะครับ รายการนี้จัดที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับคมพยัคฆ์แฟร์เท็กซ์เจอกับทางด้านของเกงกิ ยามาโมโต้ครับนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับกติกาคิก boxing ครับกำหนด 5 ยกครับพิกัด 57.5 กิโลกรัมครับ กรรมการแจ้งว่าใช้ศอกได้นะครับแม้ว่าจะเป็นคิก boxing แต่เป็นคิก boxing ในญี่ปุ่นนี่บางองค์กรบางสถาบันนี่อนุญาตให้ใช้ศอกได้ครับแล้วแต่จะตกลงกัน เดินเข้าหานะครับสำหรับทางด้านของยามาโมโต้ครับ เกงกิ ยามาโมโต้นี่สูง 166 นะครับอายุ 28 ปีครับคมพยัคฆ์สูง 162 อายุ 23 ปีครับ อ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับอ่อนกว่า 5 ปีนะครับสำหรับคมพยัคฆ์ ยังเดินเข้าหาครับยามาโมโต้ครับลอยกว่าใหญ่กว่า แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นจอม hard man ครับ อาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับ จังหวะนี้ครับโดนเขี่ยขาหน้าครับ ก็เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นวิธีการเอาไว้สู้กับมวยหมัดโดยเฉพาะครับลูกเขี่ยขาหน้าฮะ จังหวะจะต่อยโดนเขี่ยนี่ก็เสียจังหวะเสียความมั่นใจเหมือนครับโดนซ้ายไปแล้วครับ แก กะจังหวะดีครับโอ้จังหวะนี้ครับเขี่ยขาหน้าแล้วก็ หวดไปทีครับแต่ยังครับเห็นว่ายามาโต้นี่ล้มไปแล้ว ก็ลูกเขี่ยขาหน้านี่เอาไว้สำหรับ สกัดมวยหมัดหรือมวยบุกเลยนะฮะ ไม่สนครับยามาโมโต้นี่แกก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิมครับโดนเขี่ยแล้วครับ โดนเขี่ยบ่อยๆนี่มันก็เสียความมั่นใจครับ โดนซ้ายอีกทีครับซ้ายอีกทีครับจังหวะนี้แก หวดแบบเต็มลำตัวเลยครับ สองดอกซ้อนครับ อ้าวจังหวะนี้ครับโดนขวาของยามาโมโต้ครับ แม่ทิ้งเต็มเต็มไหลครับ แม้ว่าคมพยัคฆ์นี่จะ แม่ลุกไวก็ตามครับแต่ก็กติกาสากลครับส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่ไม่ใช่นวมสัมผัสพื้นก็จะต้องโดนนับไปครับแม้ว่าจะลุกเร็ว แม้ว่าจะแตะแค่นิดเดียวก็ต้องโดนนับครับ ยามาโมโต้นี่ได้นับนี่เหมือนฉลามได้กินเลือดครับ แม่ บุกเป็นพายุบุกแคมนะครับ ได้นับนี่ไม่มีดูเชิงครับไม่มี ถนอมตัวนะครับเดินไล่ต่อครับ แล้วแกต่อยน่ากลัวมั้งครับต่อยทั้งแม่ล่างสลับบนเลยครับ ทางด้านคมพยัคฆ์นี่ก็ต้องพยายามที่จะ หาวิธีการหยุดการบุกของ นักมวยญี่ปุ่นแล้วครับ โอ้แกถึงตัวเลยครับ พยายามที่จะใช้แข้งซ้ายหยุดครับเตะได้ดอกเดียวปรากฏว่าทางยามาโต้นี่ถึงตัวนี่แกซ้ายขวาซ้ายขวาครับสาวเป็นชุดครับ ต้องเป็นงานยากของนักมวยไทยนะครับงานนี้เพราะโดนไปหนึ่งนับแล้วครับ สลับเอา มีแข้งขวาแข้งซ้ายครับ เหมือนจะ ก็พยายามที่จะ สกัดการบุกให้ได้ครับ ยามาโมโต้นี่แกร่างกายแกดีจริงๆครับ ก็ทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำลายครับฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับทางทีมงานจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องทางช่องของเราอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์รวมทั้งกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและหลังจากรับชมจบแล้วครับแฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์นี้เลยครับที่สำคัญกดสั่นกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนจะได้รับชมอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่เข้ามาครับขอบคุณผู้สนับสนุนกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับ ขายยาจบแล้วก็ยกที่2พอดีครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับแม่โดนขวามีอาการครับแล้วก็เนี่ยฮะยามาโต้นี่ก็เป็นชุดจริงๆครับโอ้ยเรียบร้อยครับโดนอีกนับแล้วครับ แม่งานงอกครับ โอ้แล้วลุกขึ้นมานี่เหมือนยังมีอาการอยู่ครับโอ้ยเมาเป็นแม่เหมือน ทาน40ดีกรีชุดใหญ่เลยครับ ยามาโต้สาวสาวครับแม่มีเตะขาด้วยครับโอ้ยแก อ้าวจังหวะนี้ครับ ทางด้านคมพยัคฆ์นี่เริ่มมีอาวุธลับออกมาแล้วครับใช้ศอกมาแล้วครับตอนนี้ โอ้ยจังหวะนี้ครับปักไปทีครับ แม่ยามาโมโต้นี่หยุดเหมือนกันครับโดนศอก นี่ครับฟันไปอีกทีครับ แม่สำหรับหยุดมวยหมัดเลยนะครับศอกเนี่ย ต่อยมานี่เผลอไปโดนสักทีสองทีหยุดเลยนะครับ แม่แกทั้งฟันแกทั้งแบบแกทั้งปักเข้ามาเลยฮะ ยามาโต้ก็ยังนี่ฮะ ก็ยังไม่สนครับพยายามที่จะ เบียดอยู่ครับ พยายามที่จะใช้หมัดครับลูกถนัดครับ จังหวะนี้ครับแม่โดนศอกครับแม่แกเกี่ยวแล้วก็ฟันเลยครับสำหรับ นักมวยไทยของเราคมพยัคฆ์เดินบ้างครับคมพยัคฆ์พอโดนไป2นับแล้วครับ ถ้าจะชนะนี่ต้องทำอะไรสักอย่างครับ เดินเข้าหาครับเนี่ยจังหวะนี้ครับบวกศอกกันครับ แม่ทางคมพยัคฆ์เหมือนว่าจะฟันเข้าเหมือนกันครับ และทาง ยามาโมโต้เองก็เหมือนจะต้องผ่อนเกมเลยครับ โดนศอกไปนี่ก็ต้องผ่อนเกมกันครับ มีเหมือนกันครับยามาโมโต้ศอกก็มีครับ งัดอัปเปอร์คัตไปทีครับยามาโมโต้ สาวเป็นชุดครับต้องยอมรับเลยว่ายามาโมโต้นี่เวลาแกต่อยนี่แกออกเป็นชุดจริงๆครับ ออกเป็นชุดทำต่อเนื่องถ้ามีนาทีทองนี่แกบริหารได้ดีมากครับ แม่ เขาจับในยามาโมโต้เหมือนไม่ถนัดครับ คมพยัคฆ์เองตอนต่อยอยู่ที่เมืองไทยก็ไม่ใช่มวยเข่านะครับ ซ้ายไปทีครับ กึ่งเดินกึ่งถอยครับยามาโมโต้ ได้2นับแล้วครับก็ต้อง เรียกว่าต้อง play safe หน่อยครับโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่โดนทางด้านของคมพยัคฆ์ หวดซ้ายไปครับ จับในตี เดินครับคมพยัคฆ์เดินเอ้าโดนกระพัดงัดไป2หมัดแล้วครับ โอ้ย3หมัดครับแม่ทำท่าไม่ดีไหมครับโดนอัปเปอร์คัตไปครับแม่ต้องฟันเลยครับ ต้องฟันหยุดเกมเลยครับโอ้ยจังหวะนี้ครับ อ้าวเรียบร้อยครับแม่เกงกีแตกเลือดแบบโอ้โหตายแล้ว ต้องบอกเลยครับว่างานงอกไปอยู่ที่ยามาโมโต้เลยครับเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนักมวยแตกเนี่ย จะมากจะน้อยแต่ถ้าเกิดเลือดมันออกเยอะเนี่ยโอกาสโดนจับแพ้เนี่ยมีเยอะนะครับโอ้ย งานงอกเลยครับนักมวยญี่ปุ่นตอนนี้ครับได้2นับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าได้เปรียบเอ้าจังหวะนี้ โอ้โหคมพยัคฆ์แม่ระฆังดังยังหันหน้าเข้ามุมอยู่ครับ บริหารเวลาช่วงพักยกไม่ค่อยดีครับสำหรับมวยไทยเรา โอ้โชคดีครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันครับ ไม่งั้นไปพลาดนี่ เสียหายหลายแสนครับ เอาสู่เกมต่อครับจังหวะนี้ครับแม่ พอวงในแล้วนี่ เหมือนว่าทาง นักมวยไทยเราน่าจะดีกว่าครับแม่โดน ตีที่นี่แบบหันท้ายให้ท้ายครับจังหวะนี้ให้ท้ายแล้วครับแม่เรียบร้อยครับโดนเสียบอย่างนี้ โดนเตือนครับไปฟันท้ายทอยครับ เริ่มต่อครับจับในครับ ตอนนี้ทางนักมวยไทยของเรารู้แล้วครับว่าถ้าไม่ใช้ศอกก็วงในเลยครับ วงในนี่ทางยามาโมโต้เหมือนกับ ไม่สู้ในเลยครับ เอาเรียบร้อยครับโดน ยังไม่จับแพ้ครับจับไปให้แพ้สนามดูอยู่เฉยครับ หมอดูครับ ไอ้แกเซ็งนะครับเมื่อกี้ยามาโมโต้ หมอให้ชกต่อครับแม่ยิ้มอ่อนเลยครับยามาโมโต้ยิ้มอ่อนเลยครับ ยังได้หายใจอยู่ครับ แต่เกมนี่มันเหมือนกับว่าทางยามาโมโต้นี่ไม่ได้เปรียบเลยนะครับ โอกาสโดนจับแพ้แตกนี่มันมีนะครับ โชคไม่ดีโดนโอ้โดนจังๆสักดอกสองดอกนี่โดนศอกนะฮะดอกสองดอกนี่แกโดนจับแพ้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนี่แกต้องเป็นฝ่ายปิดเกมให้เร็วที่สุดเลยครับสำหรับยามาโมโต้ตอนนี้ โอ้เลือดก็ไหลตลอดเลยครับแม่คัตแมนของญี่ปุ่นนี่อาจจะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ โดนซ้ายไปทีครับ จังหวะนี้ครับโดนสาวหมัดเข้าไป วงในนี่นักมวยไทยก็เรา เอาเรียบร้อยครับโดนจับแพ้ครับ โอ้โห ทำท่าจะไม่รอดอยู่เลยครับสำหรับนักมวยไทยของเราครับไม่ได้ศอกช่วยชีวิตครับในช่วงระฆังก่อนที่ระฆังดังระฆังบอกหมดยกที่สองจะดังขึ้นนะครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับ เฮงจริงๆครับ นี่ครับน่าจะเป็นดอกนี้ครับ พอฟันปุ๊บนี่ระฆังดังเลยครับ หมดยกที่สอง แม่ เหลือเชื่อจริงๆครับ ศอกช่วยชีวิตจริงๆครับ นอกจากนี้ครับทางช่องเรายังมีมวยสนุกๆอีกหลายคู่ครับถ้าสนใจก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้ที่การ์ดหรือข้อความด้านบนที่มีลูกศรชี้ไว้ได้เลยนะครับ และหลังจากมวยจบแล้วอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับเรายังมีประวัติย่อๆของนักมวยทั้งคู่ดูเป็นเชิงอรรถและข้อมูลจะได้มีอรรถรสในการรับชมให้มากยิ่งขึ้นครับ เริ่มกันที่ประวัติของนักชกชาวไทยครับคมพยัคฆ์แฟร์เท็กซ์นะครับอดีตรองแชมป์มวยรอบมิตซูบิชิสตาด้าครับเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน ปี 1982 ครับตรงกับปีพ.ศ. 2525 ครับเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการครับเป็นพี่ชายแท้ๆของ2ยอดมวยระดับประเทศครับนั่นก็คือเป็นพี่ชายของพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์และเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ เคยปะทะกับมวยดีๆมีชื่อเสียงมาไม่ว่าจะเป็น 3A ทอรัตนเกียรติครับฉัตรชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะน้องโอสิทธิ์อนะครับเอราวัณพยัคฆ์สวนไผ่เดชดำรงสออำนวยสิริโชคครับ ดาวประสุขเกียรติกำธรเอกประชามีณโยธินเดี่ยวหิรัตรัตน์มะเฟืองเล็กชอณพัทลุงเบิกเลิกสอเลิกชัยเมธีกอแชมป์ฟาร์มครับแซมสั้นลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์ครับนำขบวนเล็กหนองกี่เผายุทธภูลสวัสดิ์สอสกาวรัตน์เทวราชเกียรติชานสิงห์เกงกิอูเมโนะเด่นนากลางสอวีรพันธ์และไตจักรสิทธิ์จอมไตครับโดยมีดีกรีเป็นแชมป์ M1 ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทครับ ในส่วนของยอดนักชกชาวญี่ปุ่นครับ The Hardcore ครับเกงกิ ยามาโมโต้ครับนักชกประเภท hardman จากญี่ปุ่นนะครับเกิดเมื่อวันที่2สิงหาคมปี 1977 ครับตรงกับปีพ.ศ.
2520 ครับ เจ้าของสไตล์การชกแบบเดินหน้าฆ่ามันออกอาวุธได้ดุดันต่อเนื่องครับ เจ้าของแชมป์ AJKF ในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับ เคยปะทะกับนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงอย่างแพ้คะแนนแก้วแฟร์เท็กซ์2หนนะครับ ผัดแพ้ชนะขนองศึกแฟร์เท็กซ์นะครับ แพ้น็อกให้กับวันลบวีรศักดิ์เล็ก แพ้น็อกให้กับกูปีวอสุธีราครับ เสมอแสนชัยจีระเกียงไกรและชนะคะแนนจ่าแมวพุ่มพันม่วงเป็นต้น เคยชิงแชมป์ WBC มวยไทยในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับ ก็แพ้คะแนนแก้วแฟร์เท็กซ์มาที่อเมริกานะครับ และนี่ก็คือประวัติย่อๆของเกงกิ ยามาโมโต้ครับ รับชมจบแล้วแฟนๆมวยคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากและแอดไลน์ไทเกอร์ตอง3ครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามครับคลิปหน้ามวยมันๆมวยดีมีให้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ